พระรูปเหมือนบูชาหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ขนาดหน้าตักสองนิ้วครึ่ง เนื้อนวโลหะ ใต้ฐานดินไทย แบบฐานกลมและแบบฐานเหลี่ยม ตอกโคสาลาและหรือเลขหนึ่งห้า คณะศิษย์ของท่านจัดสร้างและหลวงปู่ทิมปลุกเสก เพื่อมอบตอบแทนให้แก่ผู้มีจิตศรัทธา ร่วมทำบุญสร้างโบสถ์ ซึ่งมีพิธีวางศิลาฤกษ์ต้นปีหนึ่งห้า และช่วงปลายปีมีพิธียกช่อฟ้าจนถึงปีหนึ่งเจ็ด มีพิธีพระราชทานวิสุงคามเสมา ช่วงระหว่างนี้มีการจัดสร้างพระเครื่องพระบูชา ตลอดจนเครื่องรางของขลังเป็นจำนวนมาก และต่อมาวัตถุมงคลที่หลวงปู่ปลุกเสกไว้ เป็นพระที่นิยมในวงการพระเครื่อง เนื่องจากทราบถึงพุทธคุณ ปาฏิหาริย์ที่ผู้ได้ครอบครองแล้วชีวิตเป็นไปในทางที่ดีขึ้น